สวัสดีครับวันนี้เราจะมาฝึก หรือว่าซ่อมทั้งฝึกทั้งซ่อมทั้งพันนะครับผมเป็นลูกหมู4 นิ้วฮุนไดนะครับผมบางทีก็ ทุ่นอาจจะหาซื้อยากหน่อยนะครับผม แต่มันมีขายนะครับเราสั่งเอานะครับผมก่อนเราจะพันนะครับเราก็เอาใบพัดออกเอาลูกปืนออกแล้วก็เราก็มานี่ครับทำเครื่องหมายไว้ว่าหัวเขาตีลงเท่าลงตรงไหนเท่าไหร่นะครับส่วนนี่ครับ ที่เขาพันเริ่มตรงไหนเราก็พันเริ่มตรงนั้นนะครับโรงงานเขาพันเริ่มตรงนี้เราก็เอาใบเลื่อยนะครับทำตำหนิไว้เราก็เพิ่มพันตรงนี้นะครับพันแบบหินเจียลูกนี้พันเหมือน พันได้หลายๆอย่างยี่ห้อนะครับยี่ห้อหลายๆยี่ห้อพันเหมือนกันนะครับเช่นฟักทองนะครับพูดไปเลยนะครับผมอย่าหาว่าผิดเลยนะครับผม แล้วก็บอสนะครับแล้วหลายยี่ห้อต่างๆพันเหมือนกันนะครับผมพันเหมือนกันเลยครับเดี๋ยวเริ่มพันยังไงก็อย่างนี้นะครับผม เราทำตำหนิตรงหัวไว้นะครับเวลาเราหัวออกเราตีหัวใหม่เราจะตีเท่าไหนแล้วก็ใช้เลื่อยนะครับถ้าเรามีแท่นกลึงเราก็ ใช้แท่นกลึงปาดให้รอบนะครับให้ลวดขาดแต่ลวดนะครับอย่าไปปาดแม่เหล็กนะครับข้างหน้าข้างหลังแล้วก็ตีลวดออกนะครับผม ถ้าเราไม่มีก็ใช้เลื่อยจับปากกาเลื่อยเอานะครับผมครับทำแบบง่ายๆก็คือเราไม่มีเครื่องมือแท่นกลึงเราก็ใช้เลื่อยจับปากกาแล้วก็ ใช้เลื่อยตัดเหล็กตัดแล้วก็ตัดหัวหางแล้วก็เคาะลวดออกแล้วเอาลวดเก่ามานับดูแล้ววัดเบอร์ลวดว่าเบอร์อะไรลดเบอร์ลวดลงประมาณสักครึ่งเบอร์นะครับมันจะทนดีครับผมเดี๋ยวผมพาจะทำคร่าวๆดูนะครับ ครับเราก็จับปากกานะครับ จับปากกา ก็เลื่อยอย่างนี้ครับถ้าเราไม่มีแท่นกลึงนะครับ เลื่อยให้รอบนะครับแล้วก็เลื่อยข้างหลังครับ ตัดข้างหลังครับ ครับเมื่อเราตัดแล้วเราก็ดูดหัวออกมาอย่างนี้นะครับผมหรือว่าจะทุบเลยก็ได้นะครับ ถ้าเรามีที่ดูดเราก็ดูดดีกว่านะครับผม เอาออกมานะครับ ครับ โอเคครับส่วนด้านหลังนะครับเราก็ใช้ไขควงนะครับ ใช้ตัวช่วยก็ได้นะครับใช้น้ำมันเบนซินราดมันจะ น้ำยามันก็จะคลายตัวหน่อยนะครับผมน้ำมันเบนซินเราเนี่ยครับเบนซินใส่รถมอเตอร์ไซค์ใส่รถใหญ่เราเนี่ยครับ เอา สักหน่อยอย่าไปใกล้ไฟนะครับใกล้ไฟแล้วเราก็จับปากกานี่ครับถ้าเรามีปากกาซื้อปากกามาครับนะ เราก็มาจับอย่างนี้นะครับผม จับไว้ เพื่อเราจะได้ตอกถนัดถนัด ครับผมใช้ใบเลื่อยฮีโร่นะครับใบเลื่อยตัดเหล็กใบใหญ่เราก็มาหักเอานะครับแล้วก็เคาะออกทีละช่องนะครับผม โอ้โหน่าจะออกยากเนาะ น้ำยามันแข็งนะครับอีพ็อกซี่แข็ง ถ้ามันไม่ออกนะครับถ้ามันไม่ออกเราก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ แต่มันออกอยู่แต่ว่าออกช้าไปนิดนึงนะครับ ถ้าเราจะให้ออกง่ายๆนะครับเราทำอย่างนี้นะครับเราทำอย่างนี้นะ โอ้โห ยากเหมือนกันเนาะครับเราเคาะออกมาได้อันหนึ่งนะครับมันออกยากนิดนึงนะครับผมเราจะไปอุ่นไฟก็ได้ครับไฟร้อนๆเราก็ไปผัก ไปย่างให้มันร้อนนะครับน้ำยามันก็จะ save ตัวเราก็เคาะออกง่ายอีกอันนึงที่เราไม่ต้องย่างเลยก็คือนี่ครับ ใช้ปากกาจับเหมือนเดิมครับผม วิธีเอาออกนะครับวิธีเอาลวดออก เราก็เลื่อยข้างมันนะครับให้ชิดเหล็กนะครับให้ชิดเหล็ก ชิดเหล็กอย่าเลื่อยเหล็กออกนะครับผม ให้เลื่อยน้ำยาออก อันนี้ก็จะใช้ความพยายามหน่อยนะครับแต่ถ้าเราทำเป็นแล้วมันจะถนัด ครับเราเลื่อยซ้ายนะครับซ้ายมือแล้วก็ขวามือนะครับ ให้ชิดเหล็กนะครับอย่าเอาเหล็กออกนะครับผม เลื่อยแต่ น้ำยาออกนะครับ มาดูว่ามันจะออกง่ายไหมครับ ครับเมื่อเราเลื่อยซ้ายขวาออกแล้วเราก็เคาะดูนะครับว่ามันง่ายไหมนะครับ ครับโอ้มันง่ายมากครับผมนี่ครับ วิธีการเอาออกนะครับ ครับหลังจากเราเอากระดาษออกได้แล้วเราก็มาทำความสะอาดนะครับไฟเบอร์ที่ติดอยู่อย่างนี้นะครับเราก็เอาออกให้หมดนะครับผมมันจะได้พันลวดเข้าไปให้ได้หมดนะครับผม บางรุ่นก็จะออกยากนะครับบางรุ่นก็จะออกยากบางรุ่นก็ออกง่ายอย่างนี้นะครับผม ออกง่ายอย่างนี้นะครับผมนะ เมื่อเราเอากระดาษออกหมดแล้วนะครับเราก็ขูดสายนะครับ ขูดสายเพื่อจะเอาน้ำยาออกนะครับ เพราะว่า ลวดนี้มีน้ำยาเคลือบอยู่ถ้าเราไม่ขูดแต่ลวดนะครับขูดแต่น้ำยาออกครับอย่าให้ลวดเรานี่สึก มือเบาๆนะครับขูดนะครับ ต่อไปเราก็จะลงเนี่ยครับ ครับพัน6ช่องนะครับรุ่นนี้พัน6ช่องพันเหมือน หินเจียบอสนะครับพันกันพันแบบนี้เป็นก็พันหินเจียบอสเป็นนะครับเราก็ใส่หัวงี้ครับ ครับหัวเกี่ยวเราก็เกี่ยวอย่างนี้นะครับผมเกี่ยวปุ๊บเกี่ยวสัก2ชั้นนะครับต่อช่องหนึ่งนะครับ เกี่ยวสัก2ชั้นนะครับผม ก็มาอย่างนี้นะครับผม ชั้นแรกนะครับนี่ชั้นแรกพัน ปึ๊บนะครับ ไปขวามือนะครับพันไปขวามือพันตามเข็มนาฬิกานะครับ2รอบเดี๋ยวผมพันก่อนนะครับเตรียมตัวก่อน รุ่นนี้นะครับ ตี ซี่ของหัวคอมนะครับ ซี่ของไฟเบอร์ของหัวคอมตรงกับร่องแม่เหล็กของทุ่นนะครับ นับขึ้นมาซ้ายมือร่องหนึ่งเราก็ลงเลยเป็นหัวแรกนะครับ ตั้งหัวทางซ้ายมือเรานะครับพันหัวคอมพิวเข้ามาหาเราพันไปขวามือนะครับพันตามเข็มนาฬิกานะครับ ครับ ครับเราก็ใส่หัวครับลวดหัวเราก็มาอย่างนี้นะครับ มาอย่างนี้นะครับ ครับอย่างนี้นะครับผมหนึ่งรอบนะครับ หนึ่งรอบสองรอบ สองรอบแล้วนะครับ20 รอบ 21 22ใส่22รอบนะครับเบอร์31 22รอบนะครับ ครับผม พอครบ22รอบแล้วเราก็ขูดสายนะครับขูดเอาแต่น้ำยาออกนะครับผม ให้พันเข้าไปในหัวคอมมันได้สัก2รอบนะครับ เวลาเรากดหัวคอมมันจะได้แน่นๆนะครับครับ ครับ ตึงๆหน่อยนะครับอย่าให้ขาด ครับเราก็ครับ ให้ได้สองรอบนะครับใส่หัวมันนะครับเราก็มาเหมือนเดิมนะครับชั้นที่2นะครับชั้นที่2ก็มาเหมือนเดิมนะครับ พันไปข้างเดียวกันนะครับ พันรอบเท่าเก่านะครับ22รอบเท่าเดิมนะครับปั่นแบบนี้นะครับ2รอบปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ครับหลังจากเราทำ พันได้ช่องหนึ่งแล้วครับช่องที่2เราก็มานะครับไปขวามือนะครับผมพันเหมือนเดิมนะครับ พันเหมือนเดิมครับ เรา ก็ ครับ ขูดสายให้ยาวหน่อยเพื่อว่าเราจะ มัดหัวคอมได้2รอบนะ นี่ครับเราก็มัดหัวคอมอย่างนี้นะครับให้มันได้2รอบนะครับผม เวลาเรากดหัวคอมหรือย้ำหัวคอม มันจะได้แน่นๆนะครับอย่าให้โดนกันนะครับผม ครับเราก็หาอะไรที่ว่าแยกจากกันไว้นะครับเราก็มาเหมือนกันนะครับเหมือนกับช่องแรกนะครับ เราก็มานี่ครับ22รอบเหมือนกันนะครับผม2ชั้นเหมือนกันนะครับ22รอบ จะช้าหน่อยนะครับ ครับก็1รอบ2รอบเหมือนกันนะครับ3รอบเหมือนกันนี่ครับ รอบ4รอบจนครบ22รอบนะครับ ครับช่องที่2เราก็พันครบ22รอบเหมือนเดิมนะครับเราก็มาขูดตรงนี้ให้ทุกเที่ยวนะครับขูดสายก่อนเราจะคล้องกับหัวคอมนะครับผมคอมบิวเราก็คล้องสักสองรอบนะครับ หรือมันเลยก็คล้องได้นะครับเพราะมันถลอกมากเราก็คล้องเข้าไป3เลยก็ได้ครับเผื่อมันจะไม่ไปโดนกับช่องอื่นนะครับได้นะครับผม เราก็อะไรหาอะไรแยกจากกันได้ เป็นกระดาษนะครับเราก็พันช่องที่2อีกชั้นหนึ่งเหมือนเดิมไปข้างเดียวกันครับ22รอบเหมือนเดิมนะครับผม ครับเราก็พันได้2ช่องแล้วนะครับผม2ช่องแล้วครับ เราก็ตั้งหัวทางซ้ายมือเรานะครับหันหัวคอมบิวเข้าหาเราแล้วเราก็มาพันข้างนี้นะครับพันแบ่งน้ำหนักมันจะไม่ได้หนีกันนะครับพันแบ่งแล้วกันนะครับ ครับเราเริ่มตรงนี้นะครับสำหรับข้างที่2ที่เราจะพันแบ่งเอาเริ่มที่ข้างแรกที่ล้ำมาตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ เป็นหัวนะครับเป็นหัวแล้วก็นับมา1 2 3 4 5 6ตัวนี้นะครับ พันตรงนี้มาหาตัวนี้นะครับ เริ่มข้างที่2พันแบ่งนี้มันจะน้ำหนักจะไม่หนีกันนะครับเดี๋ยวผมใส่หัวก่อนครับ ใส่ก็เหมือนเดิมนะครับเอียงซ้ายมาช่องหนึ่งนะครับสำหรับให้มันตรงไฟเบอร์หัวคอมตรงกับร่องแม่เหล็ก ของทุ่นนะครับให้มันเอียงมา ซ้ายมือร่องหนึ่งนะครับแล้วเราก็ลงเลยก็มาอย่างนี้นะครับเหมือนกันนะครับเหมือนกันมาอย่างนี้เหมือนกันครั้งแรกเราก็ลงตรงนี้เลยครับ ก็มาอย่างนี้นะครับ มาอย่างนี้ครับ พอนับ1 2 3จนครบ22เหมือนเดิมนะครับ พันข้างนี้อีก2ช่องแล้วก็ค่อยกลับมาพันข้างนี้อีกต่อค่อยมาว่ากันครับ ครับหลังจากเราพันข้างที่2ได้ช่องหนึ่งนะครับ สังเกตดูนะครับ เราพันข้างที่1ได้2ช่อง ข้างที่2เราจะเริ่มตรงที่ ช่องที่2ของข้างที่1ล้ำมานะครับเริ่มเลยนะครับเป็นช่องที่1ของข้างที่2นะครับเราก็พันมาต่อมาทางนี้นะครับ ช่องที่2ของข้างที่2ต่อครับ ครับเราก็เอากระดาษมาลองต่อไปกันไปเรื่อยๆนะครับผมพันไปเรื่อยๆพันเหมือนกันครับพันรอบเท่ากันให้หมดนะครับประมาณเหมือนเดิมครับไป ข้างนี้นะครับ22รอบเหมือนเดิมนะครับผม มาอย่างนี้ครับ1รอบ เหมือนกันนะครับข้างที่2ก็จะได้2ชั้นแล้วครับสองช่องแล้วครับ ครับหลังจากเราพันข้างที่2เสร็จเราก็ตัดออกนะครับ เราก็กลับมาพันข้างที่1ที่เราพันได้2ช่องข้างที่1ต่อนะครับต่อที่ตรงที่เราตัดออกนะครับต่อเลยครับผม ครับเราก็มาต่อ หางของข้างที่1ที่เราพันได้2ช่องนะครับ เราก็พันต่อเลยนะครับผม ไปเหมือนเดิมนะครับผม มาเหมือนเดิมครับมาเหมือนเดิมครับ
ตัวนี้มันบ่จับ
1รอบ2รอบ3รอบเหมือนเดิมนะครับ เรากลับมาพันข้างที่1นะครับเนี่ย ข้างที่1ข้างที่1ที่เราพันก่อน ที่เราพันได้สองช่องนะครับ เราก็พันแบ่งนะครับพันไปอีก2ช่องเราก็กลับไปพันข้างที่2ที่เราพันได้2ช่องนะครับ สลับกันไปสลับกันไปพันข้างละ2ช่อง2ช่องรอบ22รอบเท่ากันหมดนะครับผม ข้างแรกก็2ช่องข้างที่2ก็2ช่องแล้วก็กลับมาพันข้างแรก2ช่อง
เหมือนว่า
พอเสร็จ2ช่องแล้วก็กลับมาพันทั้งข้างที่2อีก2ช่อง แล้วก็เราก็กลับมาพันข้างที่
ได้แต่ผมก็ซื้อไว้
กลับไปกลับมาครับ
แต่มันมีปัญหา
พันข้างละ2ช่อง2ช่องมันก็จะจดกันเอง
มีปัญหา
หัวก็จะจดกันเองนะครับจดกันก็เสร็จพอดีนะครับ ครับนี่คือบอสนะครับพันเหมือนบอสนะครับ พันเหมือนบอส ครับผม ครับ อันนี้คือทุ่นฮุนไดนะครับทุ่นหินเจีย4นิ้วลูกหมู4นิ้วฮุนไดก็พันแบบบอสแบบดีวอนหลายๆยี่ห้อพันแบบนี้ก็ได้ครับพันเหมือนกันนะครับผมแต่รอบก็จะต่างกันหน่อยอันนี้เบอร์31นะครับ31 22รอบนะครับครับผมลองดูพันแบบนี้อาจจะทนนะครับผม ครับเราก็จะบอกไปทุกอย่างทุกอย่างเลยครับ พอเราพันเสร็จแล้วเราก็แต่งลวดนะครับแต่งลวดให้มันลงสนิทก่อนนะครับเพราะเราจะตัดกระดาษเดี๋ยว บางทีลวดมันลอยขึ้นมากรรไกรเราจะไปตัดขาด ครับหลังจากเราจัดลวดเรียบร้อยเราก็ตัดนะครับ ตัดกระดาษออกให้พอดีเรา จะได้พับได้นะครับพับกระดาษแล้วก็ใส่ไฟเบอร์นะครับตัดออกอย่างนี้ครับอย่างนี้นะครับเนี่ย ตัดลุยๆออกเงี้ย ครับเราก็พับกระดาษอย่างนี้นะครับ พับลงไป ลงมั่งไม่ลงมั่ง เราก็ใส่ไฟเบอร์แดงเนี่ยครับไฟเบอร์อะไรก็ได้ไม้ไผ่ก็ได้นะครับ เราก็ใส่เข้าไป โอ้มันใหญ่ไปตัดให้พอดีนะครับ โอ้ ใส่2เที่ยวเรายังไม่เข้าเลย ใส่ทุกอันนะครับ12อัน ปุ๊บนี่อย่างเงี้ยครับใส่ไปเรื่อยๆนะครับเสร็จแล้วเราก็ย้ำหัวคอมย้ำหัวคอมแล้วก็อบอาบน้ำยาแล้วก็มาลองกันดูว่าจะใช้ได้หรือเปล่าครับ ครับหลังจากเรา กดหัวกดอะไรเราก็แต่งให้หน่อยนะครับให้ที่มันทับๆกันเนี่ยให้มัน ออกจากกันไปหรือว่าให้มันลงกันสนิท อาบน้ำยามันจะได้เกาะดีๆนะครับผม หัวท้ายนะครับแต่ง ดีๆนะครับ แต่งเรียบร้อยแล้วเราก็อบนะครับใช้ปิ๊บเราธรรมดาเนี่ยครับอบ จับดูร้อนๆเราก็ทาน้ำยานะครับอีบ็อกซี่ครับผม ครับเราใช้น้ำยายี่ห้อนี้นะครับใส่นะครับผมเราอยากให้สีสันสวยงามเราก็เอาสีสเปรย์เราเนี่ยครับ สีสเปรย์เราเนี่ยครับสีสเปรย์เรามาผสมนะครับผสมกับน้ำยา ครับสีสเปรย์เราก็ทำแบบนี้ครับผสมเข้าไปเลยแล้วเราก็ ผสมให้ดีๆสีมันก็จะออกสีไข่สวยๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาลงน้ำยาหรือว่าอาบน้ำยาแล้วก็ประกอบนะครับผม ครับเราอบร้อนๆนะครับจับดูก็ร้อนๆนะครับเราก็มา ลงน้ำยาเลยนะครับผมลงน้ำยา อย่าให้ร้อนมากนะครับน้ำยามันจะเป็นฟอง เริ่มสวยงามแล้วครับ เริ่มมีสีสันสวยงามอลามตาแล้ว ครับ เราจากลงน้ำยาแล้วเราก็ปล่อยมันเย็นนะครับเย็นแล้วก็เราก็ไปกลึงคอมแล้วแซะคอมแล้วก็ประกอบนะครับผม ครับเรา อาบน้ำยาเราอยากให้มันสีสวยเราก็ใช้สีนะครับสีผสมกับน้ำยาเลยนะครับถ้าเราพ่นทีหลังมันจะไม่สวยนะครับผม ครับอย่างนี้นะครับ เราจะมาประกอบให้ดูว่าใช้ได้จริงไหมใช้ได้กันแน่นอนครับผมมาฝึกมาทำดูนะครับไปอยากจะฝึกพันทุ่น นี่เป็นลูกหมูนะครับลูกหมูครับผม ครับหลังจากเราทำความสะอาดเสร็จเราก็ใส่ใบพัดนะครับใส่ใบพัดแล้วเราก็จะประกอบนะครับผมครับต่อไปเราก็จะประกอบนะครับตีลูกปืนหน้าครับตีลูกปืนหน้าหัวคอมนะครับผม โอเคนะครับผม ใส่เฟืองครับครับเราก็ไขเฟืองให้แน่นๆนะครับผม เพราะว่าถ้าเฟืองไม่แน่นมันจะ เฟืองจะไม่หมุนตามนะครับ ครับ ครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราประกอบกันนะครับ ที่ลืมไม่ได้ก็คือจาระบีนะครับผมจาระบีมันจะทำให้หล่อลื่น ลองใส่จาระบีเข้าไปนะครับผมใส่ข้างหน้านิดนึงครับผม ครับแล้วเราก็ใส่ปลอกยางครับเราเตรียมการแล้วเราก็ไปจะประกอบนะครับประกอบเข้าไปก็สวมเข้าไปธรรมดาเนี่ยนะครับ จะสวมเข้าไปแบบพิเศษพิเศษนะครับ ครับเราก็สวมไปนะครับตัวไม่เข้านะครับผม ไม่ยากครับฝึกบ่อยๆก็จะเป็นหมุนมันก็หมุนคล่องแล้วครับหมุนคล่องหมุนเลี้ยวๆเลยครับนี่หมุนติ้วๆเลยครับผมเดี๋ยวใส่น็อตก่อนนะครับครับเราใส่น็อตตรงข้ามกันนะครับเป็นตรงข้ามกัน2ตัวก่อนนะครับเผื่อมันใช้ไม่ได้เราจะได้รื้อแค่น็อต2ตัวนะครับอันนี้เหมือนกันนะครับ2ตัวนะครับ ตอนนี้เราก็จะใส่ฐานลองดูด้วยกันเลยครับผม ครับหลังจากเราขันน็อตเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาลองนะครับเอาถ่านลงนะครับเอาสปริงดันถ่านลงให้เรียบร้อยนะครับผม ดูว่าทางนี้เรียบร้อยไหม เรียบร้อยนะครับเราลองกดดูนะครับ โอ้โหนิ่มเลยครับ ไฟไม่มีแลบเลยนะครับ ใช้ได้แน่นอนครับ ครับเราก็ลองดูแล้วก็เสียงดีนะครับเสียงดี แรงดีนะครับ ยี่ห้อฮุนไดนะครับฮุนไดก็ยี่ห้อนี้มันพันได้นะครับพันแบบนี้เลยนะครับรอบนี้เลยนะครับ มียี่ห้อบอสดีวอนนะครับหรือจะมากีตาร์นะครับก็ได้นะครับแต่ว่าต้องกลับ สายซองถ่านฝั่งซ้ายไปใส่ฝั่งขวานะครับถ้าเป็นมากีต้าฮิตาชินะครับถ้าเป็นดีวอนหรือว่า ฮุนไดนี้แล้วหรือว่า บอสทำอย่างนี้เลยครับพันแบบนี้ได้ ตัวใหญ่ก็พันแบบนี้ได้นะครับ7นิ้วก็ทำอย่างนี้ได้9นิ้วก็ทำอย่างนี้ได้นะครับนี่ครับได้แน่นอนครับลูกหลาน อยากจะฝึกนะครับเพื่อนๆอยากจะฝึกพันทุ่นพันอะไรก็ได้แน่นอนไม่โกหกนะครับผม ครับผมได้แท้แน่นอนเสียงดีแน่นอนครับโอ้โห ไฟไม่ลุกเลยครับดูครับนิดเดียวนะครับนิดเดียว ครับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับคลิปหน้าอยากจะเจอกันใหม่ก็กดไลค์กดแชร์นะครับมันจะได้เจอกันนะครับกดถูกใจกด Subscribe ให้ขอบพระคุณมากนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ